เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย วันหนึ่งผมตื่นมาตอน ตี 5:30เพื่อจะมาเขียนสคริปต์ของคลิปนี้แหละ ที่ผมก็ตื่นขึ้นมา ผมลุกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้ ตัวนี้เลยในห้องของผม ซึ่งมีโต๊ะกับหนังสือที่ผม อ้าไว้เมื่อคืน เพื่อที่จะ เขียนคลิปนี้ขึ้นมา ผมวางแผนมาดีมาก ผมบอกเลยนะว่า ตื่นมาเนี่ยผมจะคืนนี้จะตื่นมาตอน 5:30แล้วเขียนลงไปผมจะนั่งเขียนโดยที่มีความตั้งใจเต็มที่เลย ผมวางแผนมาตั้งแต่เมื่อคืน ผมอ่านหนังสือทิ้งไว้ตอนตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อเวลาที่ผมลุกขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกที่ผมทำก็คือ ขึ้นมานั่งบนเก้าอี้แล้วก็ เขียนไอเดียที่ สมองผมจะคิดออกมาได้ลงไปในกระดาษ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนที่ผมนั่งลงไปแล้วพยายามจะเขียน คลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีไอเดียครับ รู้สึกว่าสมองเนี่ยมัน โล่งไปหมดเลยว่า แน่นอนว่าไม่ได้เป็นเพราะผมเพิ่งตื่นด้วย แต่เรื่องของเรื่องคือผมคิดไม่ออกครับว่าจะเขียนอะไรดี ที่ผมก็นั่งไป5 นาทีผ่านไป 10 นาทีผ่านไป ผมก็คิดไม่ออก ทีเนี้ยพอนั่งไปเรื่อยๆ ผมก็คิดออกขึ้นมา ซึ่ง เวลาเราการที่เราจะคิดอะไรออกขึ้นมามันแค่นั่งเฉยๆแล้วก็ ให้สมองผลิตความคิดขึ้นมา สิ่งที่ผมคิดได้คือ ทุกครั้งเนี่ยที่ผมจะพยายาม เขียนสคริปต์หรือพยายามจะทำคลิป YouTube ขึ้นมาสคริปต์หนึ่งเนี่ย ปกติผมจะไม่ค่อย คิดเรื่องเขียนสคริปต์เท่าไหร่แต่ว่าเวลาผมพูดใส่กล้อง เวลาไม่มีสคริปต์นี่มัน ดูโล่งๆแล้วก็คลิปนั้นมันดูไม่มีโครงสร้างที่มันชัดเจนนะไม่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็จะคิดว่า มันต้องเขียนสคริปต์จริงๆว่ะ และ3 เดือนที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะเหตุผลนี้นี่แหละ ผมคิดได้ว่า ทุกครั้งในที่ผมจะพยายาม เขียนสคริปต์ขึ้นมา ผมจะมีความคิดแต่ว่าที่มันเบื่อว่ะ มันนั่งเฉยๆแล้วมันเขียนสคริปต์อยากจะเปิดโทรศัพท์แล้วก็ ไปหาว่า ใน YouTube เนี่ยมันมีคนที่พูดเรื่องเดียวกันหรือเปล่า มันมีคนที่พูด แบบเดียวกับสิ่งที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ผมก็เปิดขึ้นมา ผมก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ search ในช่องค้นหา คลิปว่าผมจะทำคลิปอะไรดี เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับ การ blah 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 แล้วพวกนี้นะ ซึ่งจากการหาไอเดียเนี่ยมันก็กลายเป็นการ ดู YouTube แทนนะ แล้วผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยจนกระทั่ง ทุกครั้งเลยผมต้องมาทำอย่างอื่นต่อแล้ว มันไม่มีเวลาที่ผมจะกลับมา เขียนสคริปต์ผมแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปเนี่ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ ผมควรจะทำก่อนที่จะ เวลาที่จะมา เขียนสคริปต์อย่างนี้ เพราะว่าจากการหาไอเดียมันกลายเป็นการ เปรียบเทียบตัวเองกับคนในคลิปแทนว่าเฮ้ย เขาพูดอย่างนั้นว่ะ น่าจะพูดแบบนั้นบ้าง น่าจะพูดเรื่องเดียวกันบ้างน่าจะพูดแบบที่เขาพูดบ้าง ซึ่งพอผมมาลองพูดมันก็พูดไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่า เพราะแน่นอนแหละเพราะว่า ถ้าผมเห็นคลิปใครสักคนบน YouTube เนี่ยเขาต้องมีความสามารถพอสมควรที่ วิดีโอเขาจะขึ้นมาแนะนำได้ที่ผมคิดได้ว่า มันเกิดขึ้นอย่างนั้นทุกครั้งเลย แม้ผมจะพยายามทำผมคิด ไปในอนาคตผมคิด ทุกครั้งเลยครับแล้วผมไม่อนุญาตให้ตัวเอง เบื่อและให้สมองเนี่ย มัน ใช้เวลาประมวลผลให้มันเกิด ไอเดียมันเกิด สิ่งที่ผมอยากจะพูดจริงๆออกไปในคลิป YouTube ของผมขึ้นมาเนี่ย และผมก็เริ่มเขียนสคริปต์ของคลิปนี้ขึ้นมาครับ เกี่ยวกับความเบื่อนี่แหละจากเรื่องที่ผมเล่าไปเนี่ยว่ายุคนี้ในการที่เรา สามารถแก้ไขความเบื่อได้อย่างง่ายดายเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณจะทำให้ กับตัวเองกับสมองกับสติกับสมาธิของตัวเองเนี่ยคือการ เบื่อครับ คือการนั่งเฉยๆเลยคิดว่า ไปทำอะไรต่อคิดถึงปัญหาที่เรามีในชีวิตเพราะว่าบางปัญหาที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าคุณไม่ให้เวลา สมองตัวเองคิดไปว่าเออว่ะให้มันใส่เหตุผลเข้าไปในปัญหานั้น ว่าทำไมตัวเราถึงกังวลโดยที่ไม่มีสาเหตุว่าทำไมมันถึงดูเป็นอะไรที่มันก้าวข้ามไปยากเหลือเกินแต่จริงๆแล้ว ไอ้ปัญหาที่เรามีเนี่ยอาจจะแก้ได้ด้วยแค่การ ใส่เหตุผลให้กับมันนั่งคิดกับมันเขียนปัญหาลงไปว่า เออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ใช่การที่เรา ไม่ใช่ว่า เรามีความเบื่อหน่ายเรามีความ กังวลกับชีวิตมันแล้วเราก็หยิบโทรศัพท์กันเพื่อจะ ทำให้ ปัญหาวันนี้มันดูชาไป มันเหมือนกัน ที่คุณกำลังพยายามจะฉีก พลาสเตอร์แปะแผลอยู่ การที่คุณเบื่อเนี่ย มันคือการดึงออกไปมันคือการให้สมองเราเนี่ย หา วิธีแก้ปัญหา ในชีวิตเราขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า มันคือการปล่อยให้สมองเราหาวิธีแก้ปัญหาครับ การที่เราปล่อยให้สมองแก้ปัญหาเนี่ยมันเหมือนการเรา ลอกค่อยๆลอกออกไป ซึ่งแน่นอนว่าปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมันถ้าไปเทียบกับพลาสเตอร์เนี่ย วิธีดึงก็คือดึงออกไปเลยแล้วก็เจ็บมากๆแต่ว่าเจ็บแค่ครั้งเดียว แต่สมองเราไม่ได้ทำงานนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือค่อยๆดึงมันออกมา แต่ว่าการที่เราไม่ปล่อยให้สมองเราเบื่อเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราแกะขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดกลับเข้าไปใหม่ แกะขึ้นมาครึ่งนึงแล้วก็ปิดกลับไปใหม่ มันก็ไม่รู้จบครับ พลาสเตอร์มันก็จะแปะอยู่อย่างนั้นมันก็จะเน่าเฟะอยู่กับแผลไปอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างกับมันถ้าคุณมัวแต่ หลีกหนี จากปัญหานั้นไป นี่มันเป็นเหตุผลนะว่าทำไม คนถึงผัดวันประกันพรุ่งกันว่าทำไมคนถึงรู้แหละว่าตัวเองอยากทำอะไรแต่ว่า รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปทำพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ขอดู YouTube สัก 2-3 คลิปวันนี้ขอ เล่น IG ซะหน่อย ถ่าย TikTok ซะหน่อย แม้กระทั่งตอนที่คุณกำลังเดินทางตอนกินข้าวตอนเข้าห้องน้ำ คุณปล่อยให้สมองตัวเองคิดเลยว่า เราจะไปทำอะไรต่อเราจะ มีวิธีแก้ปัญหายังไง มันกลายเป็นว่าในยุคนี้เนี่ย การที่เราปล่อยให้สมองเราอยู่เฉยๆมองสิ่งรอบตัว เขียนความคิดลงไปว่าเราจะทำอย่างนั้นก็ได้ มันดีกว่าการที่เรา เปิดดูคลิป ที่คุณไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยเลย คลิป TikTok หรือคุณไม่รู้ไม่ได้สนใจไม่ได้ มีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณแม้กระทั่งคลิปที่เป็นการศึกษาก็ตาม ขึ้นแค่ขึ้นแนะนำขึ้นมาแล้วคุณก็ดูว่าอ๋อมันอย่างนั้นเอง มันเป็นอย่างนี้เอง สุดท้ายคุณก็ลืมครับคุณแค่เลื่อนต่อไปแล้วคุณไม่ได้ คิดย้อนมาว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากการ ดูไปครั้งนั้นมันเหมือนกับว่า คุณเทเวลาลงไปใน ท่อน้ำเสียครับ แล้วคุณก็รู้ตัวอีกทีว่า มันไม่มีเวลาเลยผมจะบอกวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ ถึงแม้ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าคนอื่นที่จะ มีสมาธิตลอด การที่ผมจะนั่งเบื่อตลอดการที่ผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผมมี ปัญหาเกี่ยวกับของพวกนี้ที่ผมต้อง จัดการอยู่ผมจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำเพราะว่า มัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ทำคลิปอยู่แล้วใน YouTube ทำมานานกว่าผมทำได้ดีกว่าผม แต่สุดท้ายแล้วมันห้ามไม่ได้ครับที่เราจะ มีความคิดขึ้นมาในหัวว่า เฮ้ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าวันนี้มันเบื่อกันไปแล้ว เราห้ามไม่ได้ครับ สิ่งที่เราทำได้นะก็คือการ ปัดความคิดนั้นออกไปครับ การที่คนสมาธิสั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถโฟกัสกับอะไรในระยะเวลานานๆได้แต่เป็นว่า จิตใจหรือ สมาธิของเขาเนี่ยมันไปอยู่กับสิ่งอื่นครับ แล้วเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ที่จะ ไปคิดกับสิ่งนั้น เช่น ผมจะสมมุติได้ว่ามีคนคนหนึ่งกำลังทำการบ้านอยู่นะเขานั่งอยู่ในห้องของเขา เขาทำการบ้านวิชาคณิตอยู่ ทีนี้การที่เราจะ คิดเลขคณิตเนี่ยเราต้องใช้สมาธิใช่ไหมครับ แต่ว่าในตอนที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย โทรศัพท์ของเขามี การแจ้งเตือนดังขึ้นมา ทีนี้ คุณเสียสมาธิใช่ไหมครับคนนั้นจะเสียสมาธิ แต่ว่าเขามีสองตัวเลือกครับ ตัวเลือกหนึ่งก็คือ หยุดทำการบ้านไปหยิบโทรศัพท์ ไปเช็คดูว่า เอ้ย มีใครทักมาหรือเปล่าวะ มี อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า กับตัวเลือกที่สองเนี่ย ก็คือการ รู้แล้วอ๋อ มีข้อความเข้ามา แต่ว่านี่ไม่ใช่เวลา ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน แน่นอนว่าสองสถานการณ์เนี่ยเขาเสียสมาธิเหมือนกันนะสถานการณ์แรกที่เขาไปหยิบโทรศัพท์เนี่ย จากการเช็คข้อความ กลายเป็นการเลื่อน IG กลายเป็นการเจอคลิป YouTube มาดูแทน มันเสียเวลาครับ และตอนที่เขาดูเสร็จเนี่ยกว่าเขาจะกลับมาทำข้อนั้นต่อเนี่ย เขาก็ได้เสียสมาธิกับการทำข้อนั้นไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มทำใหม่หมดเลย กับ กรณีที่สองก็คือกรณีที่เขาเลือกที่จะไม่สนใจเนี่ย เขาก็เสียสมาธิเหมือนกันครับ แต่ว่าเขาเลือกที่จะทำการบ้านต่อไป โดยที่ไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจนเสร็จ เวลาเสียน้อยกว่า แต่ว่าสองคนนี้เสียสมาธิเหมือนกัน จากที่ผมอธิบายไปเนี่ย ข้อคิดก็คือมันห้ามไม่ได้ครับที่คนเราจะเสียสมาธิ แต่ว่าในตอนที่เราเสียสมาธิเนี่ย เราเลือกได้ครับว่าเราจะทำอะไรกับมัน เราจะนั่ง แล้วก็เพ่งสมาธิไปกับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้า แล้วก็ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง จนกระทั่งเราทำสิ่งนั้นเสร็จ หรือว่าเราจะไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ปล่อยให้ ความฝันที่เรามีอยู่ตรงหน้าเนี่ยหลุดมือไปอีกรอบ ข้อคิดก็คือระวังให้ดีครับ เวลาคุณนั่งเบื่อ หรือเวลาคุณกำลัง ทำอะไรที่รู้ว่ามันสำคัญมันต้องทำ แต่ว่ามีสิ่งรอบข้างขึ้นมา มีสิ่งรบกวนรอบข้างขึ้นมา คุณห้ามไม่ได้ครับที่จะสมาธิไปอยู่กับสิ่งนั้น แต่ มีสติครับ ว่าอะไรสำคัญกว่า แล้วก็เลือกทำสิ่งนั้น อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือที่คุณสามารถไปทำได้นะก็คือว่า หาเวลา นั่งอยู่เฉยๆ อยู่ในห้องตัวเอง มองสิ่งรอบข้างแล้วก็ อาจจะมีกระดาษกับปากกา สักแท่ง ปากกาเล็กเป็นด้ามดีกว่า สักด้ามหนึ่งแล้วก็ เขียนความคิดที่มันออกมาจากหัวคุณดู ลองปล่อยให้ตัวเอง เบื่อ สักครั้งวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ ถ้าวันหนึ่งคุณ มองจอเกิน8 ชั่วโมงก็นั่นแหละแปลว่าคุณสามารถที่จะแบ่งเวลาว่างมา ประมวลผลความคิดตัวเองได้ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วอาจจะพูดวนไปวนมาหรือพูดมั่วบ้าง เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า